คู่มือการใช้งานแอปพลิเคชันช่างอาชีวะสำหรับประชาชน ขั้นตอนการติดตั้ง ไปที่ App Store หรือ Google Play ค้นหาช่างอาชีวะ จากนั้นกดติดตั้งไปเลยครับ เพียงเท่านี้แอปพลิเคชันช่างอาชีวะก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ขั้นตอนการสมัครสมาชิก เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันช่างอาชีวะ ให้เราเลือกพื้นที่ให้บริการ จากนั้นไปที่ขีด3ขีดมุมบนซ้าย เลือกบัญชีผู้ใช้ เลือกสมัครสมาชิก ประเภทบัญชีผู้ใช้เลือกประชาชนทั่วไป จากนั้นกรอกรายละเอียดลงไปนะครับ ชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ อีเมล address และรหัสผ่านนะครับ ทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้กดปุ่มสมัครสมาชิกสีฟ้าได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเพิ่มข้อมูลส่วนตัวให้สมบูรณ์นะครับ ไปที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัว ให้กรอกข้อมูลที่เหลือไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ Line ID ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันการแก้ไข กดตกลง ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ กดที่รูปโปรไฟล์ด้านบนนะครับ เราสามารถถ่ายรูปจากกล้องมือถือ หรือเลือกรูปจากในแกลเลอรี่ครับ ในกรณีนี้เราจะถ่ายรูปจากกล้องมือถือนะครับ กดอนุญาตเลย หลังจากนั้นกดเลือกใช้รูปนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการแจ้งรายการซ่อมนะครับ ไปที่หน่วยให้บริการ เลือกศูนย์บริการใกล้บ้านเรา ในส่วนนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้บริการช่างอาชีวะหรือช่างชุมชน การสาธิตครั้งนี้เราจะใช้บริการช่างอาชีวะนะครับ ไปที่ช่างอาชีวะ เลือกประเภทรายการซ่อม แล้วกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนครับ กดบันทึกแล้วเลื่อนลงมากดปุ่มสีเขียวด้านล่างครับ กดยืนยันสถานที่เข้ารับบริการ เราสามารถถ่ายภาพอุปกรณ์ที่เราแจ้งซ่อมเข้าไปได้เพื่อเพิ่มเติมข้อมูลครับ โดยการกดที่กล้องถ่ายรูป หลังจากนั้นกดปุ่มสีเขียวยืนยันการแจ้งซ่อมครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการแจ้งซ่อมสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันช่างอาชีวะแล้วนะครับ การตรวจสอบสถานะรายการการแจ้งซ่อม สามารถตรวจสอบได้บนแถบด้านบนนะครับ อยู่ระหว่างการซ่อมคือรายการคำสั่งแจ้งซ่อมที่กำลังดำเนินการนะครับ ส่วนสิ้นสุดสถานะการซ่อม คือรายการแจ้งซ่อมที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ